จะอ้างว่ากลัวกล้องไปทำไม เพราะออนไลน์ไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่มันเป็นทางรอดของชีวิต และยุคนี้ก็เป็นยุคทองของออนไลน์ซะด้วยสิ คุณเลือกและคุณได้ลงมือทำอะไรเกี่ยวกับมันบ้างล่ะคะ คุณกำลังสร้างตัวตนควบคู่ไปกับการขายสินค้า เพราะในยุคปัจจุบันการที่เราจะออกมาโพสต์โพสต์ขายสินค้าอย่างเดียว มันไม่ได้ผลลัพธ์ ออกมาสร้างตัวตนต้องทำอย่างไรบ้างล่ะ การที่เราผลิตสื่อผ่านการทำคอนเทนต์ ผ่านการทำวิดีโอ ผ่านการทำไลฟ์สด นั่นก็คือการที่เราต้องเอาตัวเองนะคะ ออกมาอยู่หน้ากล้อง แต่ตัวคุณเองก็มัวแต่อ้างไงคะ อ้างว่ากลัวกล้อง อ้างว่าไม่กล้า อ้างว่าตัวเองไม่ดีพอ อ้างว่าตัวเองจะทำไม่ได้ คุณมัวแต่หาข้ออ้างให้กับตัวเองบลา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  เยอะแยะมากมายเลย จนตัวคุณเองอะไม่ลงมือทำสักที ถ้าหากคุณอยากจะลงมือทำแล้วก็เลิกพูดค่ะ ให้การกระทำมันเสียงดังกว่าคำพูด และคำบ่นของคุณมันก็จะลดลง สิ่งที่คุณว่าคุณไม่พร้อมนั่นแหละค่ะ คุณลงมือทำไปเลย เพราะถ้าหากรอให้พร้อมเมื่อไหร่ล่ะคะ คุณคิดว่าเมื่อไหร่คุณถึงจะได้เริ่ม ลองเลิกบ่นดูสิคะ แล้วก็เปลี่ยนการบ่นมาเป็นลงมือทำ คุณคิดว่าจริงไหมคะ ถ้าหากคุณคิดว่าจริง ต่อจากนี้ไปฉันจะเลิกบ่นแล้วนะ ฉันจะทำ ทำ ทำ พิมพ์คำว่าทำทันทีใต้คอมเมนต์ให้นุ้ยด้วยนะคะ เพราะการบ่นก็เป็นการโฟกัสค่ะ เรายิ่งโฟกัสว่าเรากลัว การกลัวของเรามันก็จะเพิ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มันจะทวีคูณให้เราได้ทันที และการลงมือทำของเรามันก็จะหดลง หดลง ความกลัวของเราก็จะขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น เพราะยิ่งคุณโฟกัส คุณก็จะยิ่งได้รับมันไงคะ คุณยิ่งโฟกัสว่ากลัว ความกลัวมันก็จะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นแบบทวีคูณ แล้วการลงมือทำมันก็จะหดลง หดลง หดลง คุณคิดว่าจริงไหมคะ ถ้าคิดว่าจริง พิมพ์จริงให้นุ้ยด้วยค่ะ แต่ถ้าหากวันนี้คุณโฟกัสผลลัพธ์ สิ่งที่คุณจะได้ สิ่งที่คุณต้องการความฝันของคุณไงคะ เมื่อคุณโฟกัสที่ความฝันของคุณ โฟกัสที่ผลลัพธ์ของคุณ การบ่นของคุณมันจะลดลง การลงมือทำของคุณมันก็จะใหญ่ขึ้น คุณคิดว่ามันควรจะเปลี่ยนโฟกัสไหมคะ เปลี่ยนจากโฟกัสจากการกลัวมาเป็นโฟกัสที่ผลลัพธ์ว่าฉันจะได้อะไร ความฝันของฉันคืออะไร หากวันนี้คุณจะเปลี่ยนโฟกัสจากกลัวเป็นกล้าแล้วแล้วก็พิมพ์คำว่ากล้าใต้คอมเมนต์ให้นุ้ยด้วยนะคะ สรุปแล้วการที่บ่นว่ากลัวกล้อง สิ่งที่จะได้รับ หนึ่งคือขาดความมั่นใจ สองคือไม่ได้ลงมือทำ และสามคุณยิ่งขยายความคิดใด คุณก็จะยิ่งได้รับสิ่งนั้น และแน่นอนคุณโฟกัสไปที่ความกลัว คุณก็จะยิ่งได้รับความกลัวให้มากขึ้น ถ้าหากคุณอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อยากให้มีเงินในกระเป๋ามากขึ้น คุณก็เปลี่ยนโฟกัสสิคะ เปลี่ยนชุดความคิดของคุณเอง หากคุณอยากได้รับสาระดีๆ แนวคิดดีๆ แบบนี้ในทุกๆวัน ฝากกดติดตามเพจครูพี่นุ้ย OnlineMediaExpert ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย